อืมทำไมคะ ทำไมคะ ทำไมคะ อะไร ไปเดินเหรอ อืม อืม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วัน พฤหัสที่ สามสิบ เมษายน สิ้นเดือนพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสี่สิบเจ็ด <laughs> บ่ายสี่โมงสิบเจ็ดนาทีครับผม ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตีสามสิบเจ็ดนะครับ ก็กำลังหลับปุ๋ยกันเลย อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ สิบเอ็ด องศา โอ้ ก็ ก็ยังเย็นๆอยู่นะ แต่ว่าก็โอเค ดีกว่าเมื่อก่อน อ่า วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งแคนาดานะครับ ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด วันศุกร์นี่เอง ผลก็ออกมาแล้วนะครับว่า อ่า Liberal ก็ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ผมจะไม่ได้มาพูดถึงผลของการเลือกตั้งนะครับ จะเล่าประสบการณ์เรื่อง อ่า การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าของที่นี่นะแคนาดานะครับ ว่ามัน สะดวกยังไงนะครับผม เอ่อ ช่วงก่อนวันเลือกตั้ง สิบ วันเนี่ยนะครับ จะมีเวลา สี่ วันนะครับ ก็คือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ วันเนี้ย ศุกร์จนถึงจันทร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ จะเป็นช่วงเวลาที่ให้ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ก็ผมก็ไปลงคะแนนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ <coughs> เอ่อเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องไปลงที่ไหนแล้วเลือกตั้งล่วงหน้าต้องลงทะเบียนอะไรยังไงไหม ปรากฏว่าไม่ต้องนะครับ <coughs> คือทางเนี้ยทางรัฐบาลแคนาดาเขาจะส่ง ส่งบัตร information card นะครับ voting information card ให้แจ้งให้รู้ว่าตัวเราเนี่ย ชื่อคนเนี้ย บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้เนี่ยนะ หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าจะเลือกตั้งถ้ามีความประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไปได้เลยในวันที่เขากำหนดไว้ก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ส่วนเวลาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่บ่าย เก้าโมงเช้าครึ่งนะฮะก็คือ เก้าโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่งเลยนะครับ สิบสอง ชั่วโมง ผมคิดว่ามันเขาเอื้อเอื้อประโยชน์ให้ให้ประชาชนดีจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณอยากให้ประชาชนไปลงคะแนนเลือกตั้งเยอะๆ ก็ต้อง อำนวยความสะดวกให้ประชาชนเยอะๆเช่นกันนะครับ ไม่เหมือนของไทยสิ้นสุดเวลาแค่อะไรนะบ่ายสี่โมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ก็เคยไปเลือกตั้งทุกที แต่ไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้านะ แต่ว่าตอนไปอยู่เมืองไทย สมัยอยู่เมืองไทยก็ไปลงคะแนนก็ ปิดหีบบ่ายสี่อะไรเงี้ย อืม จำเป็นไหมจะต้องไปลงลงลงทะเบียนเพื่อขอสิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่จำเป็นเช่นกันนะครับเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยเรามีชื่อตั้งแต่ครั้งที่ ได้ citizen มาแล้วก็ลงทะเบียนไปว่าเราจะขอสิทธิ์ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็ ก็สิทธิ์นั้นก็จะอยู่กับเรา ไปตลอดนะครับ แล้วพอถึงเวลาเลือกตั้งเขาก็จะส่ง บัตร เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ว่าเป็นบัตรหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปนั่นแหละจะ insert เข้าไป มันก็จะเป็นบัตรง่ายๆเลยเป็นบัตรสี่เหลี่ยม สองด้านหน้าหลังนะฮะว่า information อะไรยังไง เป็นบัตรที่ดูเหมือนกับ เอ่อไม่ทางการเลยนะครับก็ง่ายๆ แล้วก็หยิบบัตรนี้ไปนะครับวันวันที่ไปลงคะแนนแล้วก็ถือบัตรนี้ไปไปสถานที่ที่เรา ต้องการจะลงคะแนนนะครับซึ่งเราเขากำหนดในนั้นอยู่แล้ว พอไปถึงในในในสถานที่นั้นมันจะมีหลายหน่วยเลือกตั้ง <coughs> ของผมเนี่ยหกศูนย์สอง บางคนก็หกศูนย์สามอะไรเงี้ยแล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตรงหน้าหน่วยเขาเลือกตั้งเขาก็เขาจะชี้เราไปไปตรงนั้นตรงนี้นะอะไรเงี้ย <coughs> พอไปถึงเนี่ย เขาก็จะดูดูบัตรของเรานะครับทีนี้ไอ้บัตรที่เอาเอาไปแสดงให้โชว์ให้เขาดูเนี่ยนะครับ มันบัตรอะไรก็ได้นะที่ออกโดยทางการแคนาดา แล้วที่นี่ก็คือบัตรประชาชนเนี่ยเขาก็จะเป็นใบขับขี่ไปในตัวนะฮะไม่เหมือนของไทยที่เป็นบัตรประชาชนอันนึงใบใบขับขี่อันนึงเพราะว่า <laughs> ไปทำพร้อมกันยังไงสถานที่สถานที่ออกบัตรมันเป็นสถานที่เดียวกัน มันไม่ใช่ว่าเราไปทำใบบัตรประชาชนที่เขตหนึ่งแล้วก็ไปทำใบขับขี่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันมันซ้ำซ้อนมันวุ่นวาย แล้ว นอกจากบัตรใบขับขี่เนี่ยนะครับผมเรียกสั้นๆแล้วกันว่าเป็น ไอ ดี นะครับหรือไม่ก็ driver license นะครับ แล้วก็นอกจากอันนี้แล้วเนี่ยยังใช้บัตรอื่นได้ด้วยนะครับเช่น ใบ เขาเรียก โอ ฮิป นะ โอ ฮิป ก็คือบัตรสำหรับรักษาฟรีอะไรเงี้ยก็นั่นแหละคือรัฐบาลออกให้เราก็ใช้บัตรนั้นก็ได้นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังใช้บัตรห้องสมุดได้ด้วยนะ หรือถ้าไม่มีบัตรอะไรเลยเนี่ย ก็เอาบิลบิลโทรศัพท์บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะฮะที่มันมีชื่อเรามีที่อยู่เรา แล้วก็ อะไรสักอย่างให้ใครก็ได้ไปไปช่วยยืนยันถ้าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่มันสะดวกมากมันสะดวกมากไม่จำเป็นจะต้องเป็นบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ก็ไปยื่น เขาก็จะพิสูจน์ว่าเนี่ยคือตัวเราเขาก็จะดูหน้าเราแล้วก็ดูชื่อที่อยู่นะถ้ามันครบสามอย่างเขาก็ ก็จะจดชื่อเราลงไปนะคัดลอกซึ่งเจ้าหน้าที่สองคนพอ เสร็จขั้นตอนนั้นเขาก็จะ ให้ให้บัตรเลือกตั้งมานะ แล้วก็ถือเข้าไปกาแค่นั้นเองกาเสร็จเขาก็ มาตรวจดูว่ากาถูกไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ดูว่ากาใครนะแต่ว่ากาทำถูกไหม แล้วก็ให้เราอ่ะเป็นคนยื่นหยอดลงตู้แค่นั้นเองง่ายๆเลยง่ายๆ การเลือกตั้งทั่วไปที่ผ่านมาเนี่ยฮะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเสียงประมาณ สิบเก้าจุดหก ล้านคนนะคิดเป็นอัตราการออกมาใช้สิทธิ์ หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด คนก็คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ยี่สิบแปด ล้านนี่นะฮะ ก็คือใช้สิทธิ์สูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า เนื่องด้วย ความกดดันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังจากคุณจัสตินทรูโดหรือแม้กระทั่งคุณทรัมป์เนี่ยที่ออกมา ข่มเหงแคนาดาเหลือเกินอะไรเงี้ยทำให้ประชาชนรู้สึกอยากจะออกไปใช้สิทธิ์นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ลงคะแนนกว่า เจ็ดจุดสาม ล้านคนซึ่งหนึ่งนั้นก็คือผมด้วยไปใช้สิทธิ์คะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า นะก็คิดเป็นอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงทั้งหมดก็ถือว่าเยอะนะเออ เนี่ยผมมองว่า สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์ กันเยอะ แล้วก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะนะครับเพราะว่าความสะดวกในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์นะครับหนึ่งก็คือ ถ้าจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขอลงทะเบียนคะแนน เลือกอะไรเลือกตั้งล่วงหน้าอะไรสักอย่างนั่นแหละเหมือนเมืองไทยนะครับ เราสามารถไปได้เลยในวันที่ที่เขากำหนดไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นวันใดวันหนึ่งในสี่วันนั้นนะ สะดวกวันไหนก็ไปแล้วเวลาที่ ให้ลงคะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งสิบสองชั่วโมง ซึ่งผมว่ามันมันดีมากเลยนะครับเพราะว่า อะไรก็ตามที่ทำให้ประชาชนสะดวกไว้เนี่ย มันก็จะทำให้ประชาชนน่ะ ยินดีที่จะออกไปใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะฮะควรจะเอา <coughs> ความสะดวกของประชาชนเป็นหลักเป็นที่ตั้งนะครับไม่ใช่เอาความสะดวกของ ระบบราชการเป็นที่ตั้งนะครับ ก็เนี่ยนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบให้ดูก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกประทับใจในเลือกตั้งของแคนาดานะไอ้คือเลือกตั้งล่วงหน้าผมผมชอบมากเลยคือเราเราไม่จำเป็นต้องไปวันที่ ที่เป็นวันเลือกตั้งจริงก็ได้เพราะว่าคนอาจจะเยอะนะฮะเราก็สะดวกไปวันไหนก็ไป ไปวันที่เขากำหนดไว้สี่วันนะครับแล้วถึงวันจริงก็ยังไปได้อีกถ้าวัน วันเลือกตั้งล่วงหน้าเราไม่ได้ไปเราก็มีสิทธิ์ไปวันจริงได้มันสะดวกอ่ะมันง่ายๆทำไมต้องทำอะไรให้ยุ่งยากผมก็ไม่เข้าใจนะของไทย อันนี้ผมก็บ่นนะในสายตาในในฐานะเป็น ประชาชนคนหนึ่งแค่นั้นเองแหละนะ ไม่ใช่ว่าจะมาเป็น ใครที่มีอำนาจใหญ่โต เราก็บ่นไปให้คนเขาเห็นว่าเนี่ยประเทศที่เขา เจริญแล้วเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ ส่วนประเทศไทยก็ถ้าอยากเจริญนะถ้าอยากจะเจริญถ้าอยากจะพัฒนาก้าวหน้าก็ต้อง ต้องปรับปรุงสิ่งเหล่านี้นะครับ มีหลายมีหลายอย่างที่ประเทศไทยควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วเราประเทศเราก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ผมเดี๋ยวไว้หลังมันมาพูด อ่าวันหลัง ไว้ <laughs> ไว้พูดต่อวันหลังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ สั้นๆประมาณสิบนาทีนะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ต้องมาดราม่านะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ